เคยสงสัยบ้างไหม ทำไมคนเล่นตำแหน่งนี้ทำไมต้องเล่นแบบนั้น ตัวนี้ทำไมต้องเล่นแบบนี้ ตัวผมเองและ VALOCAST จะพาทุกคนไปฟังมุมมองของพวกเขาเหล่านั้นพร้อมกัน
สวัสดีครับคุณเลน่า
โฮล่าครับคุณพิธีกร
ช่วงนี้หน้าตาคุณดูหมองๆนะฮะ คุณมีอะไรอยากจะมาระบายในรายการเราหรือเปล่า
คือผมบอกตรงนะผมขอระบายหน่อยเถอะ คือเวลาผมไปเปิด site ให้เพื่อนทีไรเนี่ย ผมตายทุกรอบเลย
เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
เวลาผมปาแฟลชเข้าไปอย่างนี้ใช่ไหมคือคิดว่าตาขาวแน่นอนได้ kill แน่นอนแล้วเพื่อนเขาเข้าไปวาง bomb แบบสบายๆ
สรุปวาง spike ได้
<laughs> ผมแฟดเข้าไปใช่ไหมตาดำหน้ามืดเลย ยิงผมตายคนแรกแล้วเพื่อนที่วิ่งตามเข้ามาเนี่ยตายกันหมด
โอ้โห ไอเราก็คิดว่าจะวาง spike ได้เถอะเอ้ย
โหพี่เจอแบบนี้ใครจะไหวจะฝากความหวังไว้กับเพื่อนอย่างเงี้ยก็ทำอะไรก็ไม่ได้ยังบอกส่งแฟดเข้า site หน่อยเนี่ยหวังว่าแบบฝั่งตรงข้ามจะขาวอะ แฟดเข้าตาผมเนี่ยตาผมจะบอดอยู่แล้วเนี่ยบอกยิงสแกนให้หน่อย ก็ไม่ยิงตัวผมนี่กระพริบเป็นหิ่งห้อยอัมพวาแล้ว
ทำไมอ่ะ
คือเตือนไม่หยุดตื้อตื้อฝั่งตรงข้ามยิงผมตายอ่ะ
คนนี้ติดตลกกันนะ
ก็พอตัวครับผม
อย่างสีเหลือง
มะม่วง
ไปซะไป
<laughs>
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ถึงตาแล้วคิวจอย
อืม
เราเจออะไรมาบ้างครับในตำแหน่ง Sentinel เนี่ย
โอ้โหพี่หนูไม่อยากจะเมาเลย
โอเคครับ งั้นไม่ต้องมาแล้ว
เฮ้ยพี่ใจเย็นหนูล้อเล่นหนูล้อเล่น คืองี้นะเวลาเล่น Killjoy อ่ะมันก็ต้องหา line up แล้วหนูก็นั่งหา line up ทั้งวันจนหลังขดหลังแข็งเนี่ยยังปวดหลังไม่หายเลยแล้วไม่รู้ทำไมนะพอใช้จริงอ่ะมัน fail ทุกรอบเลยคือโคตรเศร้าเลยและยิ่งต้องใช้ ultimate นะปัก ulti ไม่มีใครมา cover เลยสักคนน่ะคือมันเศร้ามากโดนดันมายิงตายตลอดและยังไม่รวมตอนที่เพื่อนร่วมทีมหลังแตกอีกนะคือไม่ว่าจะส่วนไหนของ map นะถ้าเพื่อนโดนยิงหลังปุ๊บ Killjoy you're bad ทันที คือไม่รู้นี่มันชีวิตเวรกรรมของ Sentinel อะไรไม่เข้าใจอ่ะ
เออ อันนี้พี่ว่าเราไปทำบุญบ้างนะ
อืมจริงแต่ว่ายังไม่หมดนะคือยิ่งตอนที่เราต้อง post plant ใช่ปะ แล้วถ้าเราทำดีอ่ะเราก็รอดตัวไปแต่ว่าถ้าเราทำพลาดเมื่อไหร่อะโอ้โหแบบ ขอโทษได้ไหมเพื่อน และยิ่งไปกว่านั้นนะคือเราพอเราเป็น Sentinel ใช่ปะแล้วถ้าเพื่อนโดนยิงหลังอ่ะความผิดเราอีกอ่ะ คือแบบทำไมชีวิตมันเศร้าขนาดนี้อ่ะโชคชะตากรรมอันเลวร้ายของ Sentinel พอตอนหนูได้ยินคำว่า last player standing เมื่อไหร่ใช่ปะหนูรู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นทุกคนเนี่ยพร้อมใจกันกดไมค์โดยไม่ได้นัดหมายอ่ะแล้วคนนึงนะก็บอกอย่างอีกคนก็บอกอย่างคือสั่งเก่งเหลือเกินคิดว่าหนูเป็นร้านขายของออนไลน์แล้วไง แล้วยังไม่หมดนะยังมีอีก
ยังอีกเหรอ
ยังมีอีก
ยังไม่พออีก
พอก็ได้
สวัสดีครับคุณเกคโคครับ เป็นไงบ้างครับช่วงนี้มีเรื่องอะไรแบบไม่สบายใจหรือเปล่าครับ
ช่วงนี้สบายดีครับร่างกายสบายดีครับแต่ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่
เอ้าเหรอช่วงนี้มีเรื่องอะไรไม่สบายใจไหมครับไหนลองเล่าให้พี่ฟังหน่อยดิ
ผมโคตรอึดอัดเลยพี่ผมนอนไม่ค่อยหลับเลย
ฝันร้ายเหรอ
เจอปลาปลุก
นั่นมันปลาดุก
เอ้ย
เอาดีๆสรุปคุณมีเรื่องอะไรจะเล่า
มีพี่มีเมื่อกี้ผมแค่หยอกเล่น คืองี้ ผมไม่รู้ว่าหูฟังเพื่อนผมพังหรือว่าไมค์ผมพัง ผมบอกว่าเฮ้ยเอา spike มานี่ เดี๋ยวจะเอาน้องวิงแมนเนี่ย เข้าไปวาง spike แต่เพื่อนก็ไม่ยอมตอบผมผมพูดจนแบบปากฉี่ถึงหูละ ก็ไม่ยอมตอบจนแบบ สุดท้ายเพื่อนวิ่งไปตาย spike drop สุดท้ายโดนเก็บหมดโดนดักทุกทางเลย
คุณก็ใช้ดิซี่อ่ะแฟดไปก่อนสิแล้วค่อยเอาไปเก็บ spike
มันแฟดไม่ได้พี่พอดีดิสซี่ผมเนี่ย ติดอยู่บนหลังคา
ที่คุณเล่ามาทั้งหมดเนี่ยผมเห็นใจคุณนะคุณเกคโค
โอเคพี่ถ้าพี่เห็นใจผมผมไปก่อนนะ
ฮะ คุณจะไปไหนยังสัมภาษณ์ไม่เสร็จเลย
ไปนอนครับ พอดี ต้องรีบนอนเดี๋ยวปลาปลุกอีก งั้นผมไปก่อนนะ
สวัสดีครับ
แหมเสียงคุณนี่ใสขึ้นเยอะเลยนะคุณทำอะไรมาหรือเปล่าครับ
ช่วงนี้ผมนอนเยอะครับ
ได้ข่าวว่าคุณมีตำราเป็นของตัวเองด้วยเหรอครับ
แน่นอนครับ ถ้าเป็นเด็กซุ้มเนี่ยเขารู้กันอยู่แล้ว ว่าผมเนี่ยต้นฉบับ ไม่ว่าจะเป็นวันเวพารานอย ยังไงก็มืด
มืดศัตรูเหรอครับ
มืดเพื่อน <laughs> คุณรู้ไหม มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ การที่จะเล่น controller เนี่ย หันไปทางไหนก็มีแต่ร่างเพื่อนที่ไร้วิญญาณ ในการที่เราจะต้อง 1v5 เนี่ย มันลำบากแค่ไหน ผมไม่ใช่เทน ผมไม่ใช่โบเตอร์ ผมไม่ใช่คารอนนะ คุณดูสิ่งที่ผมต้องเจอดิ ชีวิตมันก็แบบนี้แหละคุณ ผู้ถูกเลือกให้แบกความหวัง มันน่าน้อยใจ
เฮ้ยอันนี้คุณโอเมนนี่สัมภาษณ์ต่อไหวไหมครับ
ไหวครับ ต่อเลยครับ
แต่ผมไม่ไหวแล้ว ผมขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนน่าจะนานนะคุณกลับได้เลย
เอา อันนี้คือจบแล้วเหรอ เอาจริงปะเนี่ย อันนี้คือกูแต่งหน้า ทำผม ใส่หน้ากาก เป็นใครก็ได้ อันนี้คือไปแล้วใช่ไหมครับทีมงาน อ่ะ ให้กูมาพูดแค่นี้ บูใช่ไหม <laughs> ได้ งานหน้าเจอกัน บู
เห็นไหมครับน้องๆ การที่เราเล่น agent ที่แตกต่างกัน ก็มีบทบาทหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไป และรับเจอปัญหาที่ไม่เหมือนกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่อยากดูความมันและของจริงนะฮะ เจอกันที่ VCT 2024 Stage 2 Pacific 15 มิถุนายนนี้เป็นต้นไปรับชมพร้อมกัน และจับคีย์บอร์ดทุกคนขึ้นมา พิมพ์ในเรื่องที่ดีนะครับ Talon สู้ๆ Gen.G nice try Paper Rex เอาใหม่